ไปดูความช่วยเหลือทางจังหวัดลำพูนกันบ้างค่ะ ซึ่งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จังหวัดลำพูนได้ออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์ ตรวจรักษาโรค ทำฟัน นวดสมุนไพรฟรีให้แก่ประชาชน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งค่ะ ที่วัดดงฤาษีหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.จังหวัดลำพูน ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อให้บริการด้านการแพทย์แก่ประชาชน อาทิ การตรวจโรคทั่วไป ตรวจรักษาฟัน พร้อมให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพ เป็นการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน และเจ้าหน้าที่ให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
นอกจากนี้ยังได้มอบถุงยังชีพให้กับนักเรียนในพื้นที่และประชาชนกลุ่มเปราะบาง พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ประสบปัญหาทางสังคม รวมถึงกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลบ้านโฮ่งจำนวน 3 ราย เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจพร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอปท.ในพื้นที่เข้าไปดูแลสำรวจความต้องการเพิ่มเติมเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเข้ารับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึงอีกด้วย
สำหรับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.จังหวัดลำพูนครั้งต่อไป มีกำหนดเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ที่โรงเรียนบ้านดอยคำหมู่ที่ 7 ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เริ่มเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาไปจนถึง 12 นาฬิกา จึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่ทาและใกล้เคียง เข้ารับบริการฟรีในวันและเวลาดังกล่าวโดยทั่วกันค่ะ